ทุกๆคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอุดอู Channel นะคะ วันนี้ค่ะทุกคนเราเข้าสู่ช่วง NCtgame นั่นเองนะคะ ก็คือไม่ได้เล่นนานมากเลยนะคะ ก็คือไม่ได้อัพคลิปเลยทุกคนนะคะ วันนี้ค่ะเขาจะเข้าสู่ NCtgame ในหัวข้อว่า เอ็น ซี ที หนึ่ง สอง เจ็ด เอ็กซ์ ยู เรามาเปลี่ยนกันดีกว่า เอ็น ซี ที หนึ่งสองเจ็ด X พี่เตนกันดีกว่า เมื่อพี่เตนเข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ รู้แหละ shipper เธอ มันต้องรอเกมนี้แหละ เกมนี้เพื่อทำความสนุกสนานนะคะ ทุกคนนะคะ เรา shipper กรี๊ดกันได้แต่คนทั่วไปก็คือแบบว่ามันเป็นเกมสนุกสนุกนะคะ อย่าคิดมากอย่าดราม่าเลยเด้อนะจ๊ะ ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้กันนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมฝากกดไลค์ค่ะ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะคะ มาดูกันว่า เอ็น ซี ที สองเจ็ด X พี่เตนเนี่ยเมื่อพี่เตนเข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนั่นเองนะคะ มาดูกัน อันเนี้ยมันต้องอยู่ที่ตัวเราทั้งนั้น ถ้ามันไม่ชอบ ไม่ชอบว่า เอ้ยคำตอบที่เรากดได้อะไม่ชอบก็สามารถคอมเมนต์มาว่าเล่นใหม่ได้ไหม เราก็จะเล่นให้ดูนั่นเองค่ะอ๋อลืมบอก account เลย account ก็คือ Yellow บางระจันนั่นเองนะคะ มาดูกันมา
부서지듯 내리는 lights 우릴 비추는
คณะที่พี่เตนเรียนนะคะ เรามาดูกันว่าเราจะได้คณะอะไร นิ้วชี้พร้อมแล้ว มา
태양 저 너머 물결
อักษรศาสตร์ อืมเหมาะกับพี่เตนเลย เพราะพี่เตนเนี่ย ที่ทราบมานะคะทุกคนก็คือโอ้ยภาษาเธอภาษาแกคือได้มากเนี่ยพี่เตนคือจะมีอังกฤษเกาหลีไทย เอ่อ ญี่ปุ่นมาแล้ว จีนมาแล้วนะคะ โอ้โห เยอะมากอะเธอ น่าจะเหมาะอักษรศาสตร์เหมือนกันเนาะ มาต่อค่ะ
을 타고 가.
เพื่อนของแรก เพื่อนคนแรกของพี่เตนในมหาลัย รู้นะคิดอะไรกันอยู่ อยากได้พี่โดยองใช่ไหมล่ะ เราก็จะพยายามนะทุกคน มาดูกัน
들려온 소리와 어느 꿈
เฮ้อได้จองอูแทนก็ดีนะจ๊ะ เธอเคยได้ยินมาละเพีย <laughs> ไม่เพียเลย เมียออกหลัวผัวออกเสาเนี่ย จองเต็นที่แท้ทรูเธอ จริงๆ จองเป็นที่แท้ทรูนะคะ มาดูต่อ
보단 눈부신 나
เพื่อนกลุ่ม เอ้ย กลุ่มเพื่อนของพี่เตนในมหาลัย อยากรู้อะได้กลุ่มไหน ต้องมีจง อืม ต้องมีจงอูในอีกในนั้นแน่ๆ มาดูกัน
Island 두 발에 닿으면
โอ้มีพี่จอนนี่ พี่แจยอน แล้วก็น้องเฮชานนะคะบอกเลยนะ น่าจะปั่นป่วนน่าดู <laughs> นะคะปั่นป่วนน่าดู มาดูต่อค่ะ คนที่ฮอตสุดๆในรุ่น เอาแล้วคนนั้นจะได้ใคร มาดูกัน
하나 둘씩 펼쳐진 하늘
น้องแฮชานหนู ก็ฮอตเหมือนกันนะ น้องก็ฮอตนะ เออ สุดๆนะ มาดูต่อ
이 우리
รุ่นพี่สุดโหด อุ้ย อันเนี้ยเราภาวนาว่าอยากได้พี่จอนนี่ เนาะ จองเต็ม ไอ้จอน จอนเต็มต้องมา มาดูต่อ
이잖아.
โอ้โห ได้พี่เทยงมานะคะ บอกเลยว่าสุด สุดจริงๆแล้วนะคะ มาดูต่อ แก๊งพี่สันสุดจี๊ด เอาแล้ว แก๊งสันทนาการเราจะได้ใครเนี่ยแหละ มาดูกัน เอาแก๊งเดิม เอาไหม ก็แก๊งเดิม เฮ้ย ก็แก๊งเดิมสามครั้งแล้ว ก็ยังแก๊งเดิมนะ เออ จากเป็นเพื่อนคนแรกก็ไปแก๊งพี่สันอีก โอเค รู้เรื่องเลยนะคะ มาดูต่อพี่รหัสของคุณเราจะได้ใคร เอาละเนี้ยลุ้นกันละทุกคน ลุ้นแล้ว อีกทีได้ไหม
여기
เฮ้ย ทีนี้รอบนี้ได้วินน้องพี่วินวินมาแทนนะเธอ เฮ้ย มีน่าเชื่อว่าพี่เตนนั้นก็ได้พี่วินวินมาเป็นพี่รหัสนะคะโห ไลเตอร์เตรียมตัวได้เลย วินเตนต้องมาแล้วเธอ วินเตนต้องมาแล้ว <laughs> จริงๆ วินเตนต้องมา วินเตนต้องมา ไม่ได้อวยเท่าไหร่เลย ต่อทุกคน คนที่แอบชอบพี่เตน ว้าว แกจะบอกให้ออเตนมันคือที่สุดของที่สุดแล้วล่ะเธอ เรามาดูกันว่าจะได้ใครนะคะ พี่เตนจะได้ใครเนาะ มาดู เก <laughs> ใครบอกโดเตนยังไม่ใครบอกโดเตนเลิกกันแก ยังไม่เลิกนะเว้ย shipper ฮอเตนมันก็ต้องมาแล้วละเธอเออเออมาดูต่อต่อต่อทุกคน เขามาสารภาพลับกับคุณว่าเอาแล้ว writer เธอเตรียมตัวจดบทนี้ได้เลยเธอสามารถเอาไปแต่งได้เลยนะโดเตนนะโดเตนนะโว้ มาเดือน ต้องเธอ writer เธอลองจินตนาการว่าพี่โดยองไปสารภาพพี่เตน เต้น แล้วเราชอบเต้นนะ writer ฉันว่านิยาย fic เรื่องเนี้ยมันต้องมาและมันต้องมาแล้วเธอ มันก็ไม่ได้อวยเท่าไหร่เหมือนกันนะเธอ ไม่ได้อวยเลย มาดูต่อ คุณตอบไปว่าเอาล่ะปัญหาอยู่ตรงนี้ โอ้โห จะล่มหรือไม่ล่มมันอยู่ที่นิ้วเราแล้วทุกคน ภาวนาภาวนาเลยมา คุณอ้ายพี่เตนเกิดมาจะทำอะไรไม่ถูกโอ้โห ก็น่าจะเขินละเธอ writer writer ทั้งหลายเตรียมตัวจดบทเลยบทมาแล้วเรียบร้อยจุดนี้เราสามารถไปทำพอร์ตเป็นเรื่องนี้ได้บอกเลยว่า สนุกสนานแน่ๆเลยเธอบอกตรง นะฮะมาดูต่อดูต่อ พี่เตนกับโดยองจะลงเอยยังไงเอาแล้วโอ้โหมันอยู่ที่นิ้วเราเหรอเราก็เสียวเหมือนกันนะคือแบบถ้าสมมติว่าว่ามันไม่ตรงกันแบบอ้าวยังไงอะไรเตอร์ว่าจะด่าเราไหมว่าจะแบบทำไมทำไมอย่างนี้ น่ากลัวเหมือนกันนะ มาดูว่าเราจะได้คำตอบอะไรมา เนี่ย ขออีกทีได้ปะ นี่มันต้องเอาบทนี้เธอมันต้องเอาบทนี้นะคุณผู้ชมก็เป็นแฟนกันรักกันมากๆเลย สุดยอดมันกูเมื่อกี้ตัดออกนะตัดออกนะตัดออกนะแกข้ามช็อตได้เลยแกลองแบบ skip อะข้ามเลยเอาเอาข้อความนี้นะข้อความที่แล้วคือไม่ต้องเอานะ เราพลาดอันนี้ของจริง มา โห ลุ้น ถ้าคุณไม่ส่งถ้าพี่เตนไม่ส่งมากับ พี่โดยอง นั่นเขาเนี่ยคือแฟนของพี่เตน ถ้าได้พี่โดยองซ้อมนี่คือแบบ สุดยอด everything เลยอะมาดูกัน
어릴 적 그려보
เฮ้ยได้เป็นได้เป็นแฟนกับพี่วินวินคือพี่รหัสตัวเองนะโอ้โหวินเตนโดเตนวินเตนไอ้โดเตนวินเตนอะแม่งสองคู่เนี่ยคือมาแน่ๆช็อตนี้มาเอาอะนิยาย fic อะมันต้องมีช็อตนี้แหละเธอใครที่เป็น writer ก็สามารถเอาพล็อตเนี่ยไปเขียนได้เธอหรือจะผลักดัดแปลงว่าจะเป็นแบบสามคู่เลยออเตนก็มีวิจองจองเตนเอ้ยสี่ดิห้าด้วยโอ้โหอเตนไปเลยจบๆไปนะฮะมา
던 꿈과
จบไปเรียบร้อยนะคะ เอ็น ซี ที หนึ่งสองเจ็ด เอ็กซ์ เปลี่ยนจาก U เป็นพี่เตนนะคะ เมื่อพี่เตนเข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัยจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็ถูกใจกันไหมคะ ก็ถ้าไม่ถูกใจสามารถคอมเมนต์บอกว่าเล่นใหม่ได้ไหม หรือว่าถ้าถูกใจก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะ กดไลค์ให้ด้วยชอบคลิปนี้นะคะ ส่วน writer ก็สามารถเอาพล็อตนี้ เอาเกมเอาคลิปนี้สามารถไปเป็นพล็อตนิยายต่อได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ย้ำอีกทีฝากกดไลค์จ้า กดแชร์ด้วยนะ แล้วก็กด subscribe กับช่องนี้ช่องอู Channel ด้วยเด้อนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วก็คำว่าก็สวัสดีนะจ๊ะ